มีตอนเดียวที่มีการบันทึกว่าสัตว์นั้นพูดกับคนได้แปลกประหลาดมากลาพูดว่าไงรู้ไหมครับ ข้าพเจ้าได้กระทำอะไรแก่ท่าน <laughs> นะท่านจึงตีข้าพเจ้าถึงสามครั้ง พี่น้องถ้าท่านเป็นบาลอัมเนี่ยท่านจะตกใจไหมครับ ใช่ไหม เอ่อเอ่อที่ที่บ้านป้อมนี้เลี้ยงเลี้ยงหมาชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ เออดำเกิงใช่ไหมเกิดน้องเบลใช่ไหมน้องเบลเอาพาดำเกิงไปเที่ยว อะไรเงี้ย เที่ยวทุกแถวนี้เบื่อแล้ว ขอไปวิ่งกับพี่ป้อมนะขอไปวิ่งที่สวนสุขภาพบ้างเป็นต้นนะน้องเบลแล้วลองตกใจพี่น้องแต่ความที่ คนเราเนี่ยมันมันดันทุลังนะ พี่น้อง แปลกมากบาลอัมก็ไม่ทันได้คิดว่าไอ้สิ่งที่พูดกับตัวเองนั้นเป็นลา บาลอัมก็คุยว่าเพราะเจ้าได้แกล้งเราไง ยังไม่รู้อีกว่านั่นกำลังลาพูดนะ เจ้าได้แกล้งเราไงเราอยากจะมีดาบอยู่ในมือเดี๋ยวนี้จะได้ฆ่าเจ้าเสีย <laughs> คือไม่เก็ตเลยคนเรามันมันหน้าเบิดไม่เก็ตเลยนะปรากฏลาก็พูดอีกยังไม่เก็ตอีกลาก็หันมางี้อะไรเงี้ยนะเป็นต้นนะฮะไม่รู้มาหรือลานะครับบอกว่าข้าพเจ้าไม่ใช่ลาแบบโหมีสติปัญญามากพี่น้องพูดด้วยคำได้ดีมากข้าพเจ้าไม่ใช่ลาของท่าน ที่ท่านขับขี่อยู่ทุกวันตลอดชีวิตจนบัดนี้หรอกหรือ ข้าพเจ้าได้เคยกระทำเช่นนี้แก่ท่านหรือเปล่าประมาณว่าถ้าฉันทำผิดอะไรตรงไหนอะไรประมาณนี้นะลาก็คิดได้ไงงงมากนะครับ บาลามบอกว่าเออเนาะไม่เคย <laughs> คือเจ้าดีมากเลยนะนี่คือสิ่งที่เป็นเหตุการณ์แล้วในสุด ข้อสามสิบเอ็ดครั้งที่หกก็ถึงบางอ้อ ไม่รู้อยู่จังหวัดไหนเหมือนกันนะครับถึงบางอ้อ ก็บอกว่าพระเจ้าทรงเบิกตา บาลาอัม ให้เห็นทูตสวรรค์ที่ขวางอยู่ นะแล้วบาลาอัมก็ก้มศีรษะ ลงก้มกราบ พี่น้องเราได้ข้อคิดอะไรจากตรงนี้บ้างนะครับประเด็นก็คือว่าบางครั้งเราอยู่ในแผนการชีวิตที่ไม่สามารถใช้การได้ พระเจ้าไม่ปรารถนาให้เราไปในทางนี้ ก็มีเหตุการณ์ขัดขวางหลายอย่าง ทำให้เราไม่สามารถจะไปทางที่เราต้องการจะไปได้ แม้เราจะเจ็บเท้าแม้ลาจะมาทักดำเกิงจะมาเรียกมิกกี้จะมาเอาขาเกี่ยวเอาขาเกี่ยวขาเราไว้ นะครับบางครั้งเราก็โมโหนะครับลานั้นอาจจะเป็นหลายสิ่งอย่างเช่นบางครั้งลานั้นก็เป็นภรรยาของเรา <laughs> ลานั้นก็เป็นสามีของเราเป็นลูกของเรา คือเราด่าใส่เราว่ากับเราไม่พอใจนะครับเราบ้าใส่ภรรยาเราบ้าใส่สามีเราเราตีสุนัขเรา หรือเราระบายไปที่ลูกเราว่าทำไมเป็นคนอย่างนี้ทำไมใช้ตังเปลือง อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับเราไม่พอใจพี่เลี้ยงบางทีเราออกจากงานหรือแม้กระทั่งบางครั้งเราลายย้ายคริสตจักรบางครั้งเรามีปัญหามากที่สุดก็คือว่าเรามีปัญหากับพระเจ้าไปซะเลย ในหนี้สินที่เราเจออยู่ในโรคภัยที่เราเจออยู่ นะครับเราบ้าใส่ทุกคนไปหมดนะครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่สามารถจะทำอะไรต่อไปได้ พี่น้องก็มีครั้งหนึ่งสมัยก่อนที่ผมเปิดบริษัทคอมพิวเตอร์ นะครับแล้วก็มีคนหนึ่งซึ่งมาเป็นเซลล์ขายเรียกว่าขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แล้วก็มีการขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชิ้นหนึ่งชื่อโมเด็มนะครับสมัยก่อนต้องใช้โมเด็ม เอามาทำไมเอามาให้มันต่อเน็ตได้ <laughs> ต้องซื้อโมเด็มมาโมเด็มสมัยนั้นจำได้ว่าราคาประมาณสักเก้าร้อยบาทต่ออัน internal modem นะครับเป็นโมเด็มที่ใส่ไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ปรากฏคนนี้ก็มาเสนอขายในราคาสี่ร้อยบาท แล้วก็บอกว่าให้ผมเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายในเชียงใหม่แต่เพียงผู้เดียว แต่ต้องสั่งประมาณห้าสิบอันขึ้นไป สี่ร้อยบาทห้าสิบอันก็เป็นเงิน สองหมื่น กว่าบาท ผมก็โอ้ดีมากเลยนะครับผมก็เพื่อความชัวร์ก็เลยโทรไปถามเพื่อนฝูงกันว่าสนใจไหม โมเด็มนู่นนี่นะครับโทรถามหมดปุ๊บก็ได้ออเดอร์ประมาณห้าสิบอันพอดี ไม่เสียหายถูกไหมครับ ดูเหมือนเรื่องราวจะไปได้อย่างดีเสร็จแล้วผมก็คนนี้ก็กลับไปผมก็สักพักหนึ่งประมาณสักประมาณสักสามวันผมก็โทรศัพท์เพื่อว่าเดี๋ยวจะโอนเงินไปให้ สองหมื่น บาทแล้วคุณช่วยส่งมาเพราะคนนั้นเข้ามาเจอเราแล้วมีนามบัตรร้านค้าเรียบร้อยแล้ว เป็นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมก็ไปขี่ลาตัวหนึ่งพูดเล่นนะครับ ผมก็ไปตู้ เอ ที เอ็ม นะฮะปรากฏว่าโอนเงินไม่ได้นะครับแบงค์เสียถึงสามแบงค์ ไม่สามารถโอนเงินได้ นะบอกว่าเครื่องขัดข้องจะบอกบัญชีผิดก็ไม่ใช่อะไรก็จะบอกเครื่องขัดข้อง ไปสามแบงค์ตอนแรกไปที่แบงค์ช้างคลานกสิกรช้างคลานแล้วก็มาที่ศรีอยุธยาแล้วก็สามแบงค์ก็โอนไม่ได้ นะในบัตรเอ็มแตกต่างกันไป ปรากฏสักพักหนึ่ง เอ ที เอ็ม ก็เสียถูกยึดไปเลย โดยไม่ได้กดรหัสผิดด้วย คือเหตุการณ์ประหลาดมากผมก็ยังไม่จบนะครับก็ยังโทรไปหาเพื่อนเพื่อว่าขอให้เพื่อนช่วยโอนเงินบัญชีนี้ให้หน่อยเพราะว่าจะต้องรีบสั่งมาขาย นะครับเพื่อนที่เป็นเจ้าของบริษัทคอมด้วยกันนั่นเอง นะครับก็ติดต่อเพื่อนได้ยากลำบากมาก แล้วในสุดเพื่อนก็ติดต่อได้ตอนเย็นเพื่อนก็บอกไม่ทันแล้วเพราะต้องเข้าออฟฟิศแล้ว นะครับไม่สามารถจะมาได้เราก็ขอร้องจนเพื่อนก็ต้องขับรถออกมาเพื่อจะมาโอนเงินได้จำได้ประมาณสักสองทุ่มกว่า พี่น้องครับและนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เราติดต่อกับไอ้เซลล์คนนี้ได้ <laughs> เมื่อเราโอนเงินไปเสร็จปุ๊บเราติดต่อมันไม่ได้อีกต่อไปเลย นี่คือหลายครั้งพระเจ้าก็พยายามเบรกทำให้เราดูเหมือนว่าไม่สามารถจะไปในทางนั้นได้แน่นอนมีสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการอดทนการมีความตั้งใจเป็นใช่ไหมครับพระเจ้าให้เราขยันให้เราต่อสู้ให้เราหาทางแก้ไขแต่บางครั้งพระเจ้าก็ทรงโปรดขัดขวางได้นะครับทำให้เราเปิดตาใจเราได้ดังนั้นเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์นั้นพระเจ้าทรงเปิดตาใจเราให้เราเห็น สิ่งต่างได้นั่นเอง นะครับ แม่ชีเทเรซาเป็น ท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่ได้ทำดีแล้วก็มีคุณประโยชน์ต่อโลกนี้อย่างมากมายนะครับมีครั้งหนึ่งแม่ชีเทเรซาก็ได้ปรารถนาที่จะหาเงินสร้างอาคารที่จะเป็นอาคารที่ให้เด็กนั้นได้อยู่อาศัยกัน ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับตอนนั้นผลก็เกิดขึ้นก็คือว่าแม่ชีนั้นได้รับการแบ่งที่ดินให้ใช้จากผู้ว่าการรัฐเบงกอลตะวันออกนะครับได้ที่ดินมาถึงประมาณ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ไร่ เพื่อช่วยเหลือเป็นสถานสงเคราะห์คนป่วยโรคเรื้อน นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าไม่มีเงินที่จะสร้างอาคาร สำหรับเด็ก มีอุปสรรคหลายอย่าง นะครับแม่ชีก็ได้อธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเหลือ ปรากฏได้นั่งไข้ครวญแล้วก็อธิษฐานอยู่สักพักหนึ่งปรากฏว่าก็ได้ความคิดมาว่าตอนที่แม่ชีได้ย้ายไปที่เบงกอลหรืออินเดียนั้นสันตะปาปาได้มอบรถยนต์คันหนึ่งเป็นรถยนต์เปิดประทุนสีขาว นะครับซึ่งในสมัยนั้นราคาประมาณ สี่แสน บาทถ้าตีเป็นเงินไทย พระเจ้าก็ให้สติปัญญาเกิดขึ้นว่า น่าจะเอารถคันนี้ถ้าจะขายก็ได้แค่เงิน สี่แสน บาทไม่พอในการสร้างอาคารอยู่ดี ก็เลยทำเป็นฉลากรางวัลในการจับฉลากรถยนต์ โดยมีฉลากรางวัลทั้งหมด ห้าพัน ใบขายใบละ สี่ร้อย บาท นั่นก็คือมีทั้งหมด ห้าพัน ใบ ขายใบละเพียง สี่ร้อย บาท ขายได้ทั้งหมดก็คือได้อยู่ สองล้านบาทถูกไหมครับแล้วก็จับฉลากใครได้จับฉลากนั้นก็สามารถได้รถยนต์ไปซึ่งลงทุนแค่ฉลาก สี่ร้อย บาทแต่ได้รถยนต์ถึง สี่แสน บาท ปรากฏเพียงเวลาไม่นานฉลากนี้ก็ขายจนครบถ้วนทำให้แม่ชีนั้นสามารถแทนที่จะได้เงินมา สี่แสน บาทจากการขายรถคันเดียวก็ได้รับเงินจากกำไรจากการขายฉลากขายทั้งหมด ห้าพัน ใบใบละ สี่ร้อย บาทได้เงินมา สองล้านบาท ผลก็คือสามารถจะตั้งหมู่บ้านได้สำเร็จในปี หนึ่งเก้าหกแปด หมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านว่าหมู่บ้านสันติสุขซึ่งมีทั้งโรงพยาบาลที่อยู่สำหรับแม่ชีผู้ป่วยโรคเรื้อนจนมีคนในเวลานั้นถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน จากความคิดที่ไม่มีหนทางเลย แต่ได้ที่ดินมาแล้ว ไม่มีหนทางเลยเมื่ออธิษฐานของพระเจ้าพระเจ้าทรงเปิดเผยวิธีการให้ เป็นดังกับพระเจ้าทรงมีวิธีการให้เสมอเอเมนไหมครับ มีหนทางให้เสมอดังนั้นประการที่สองนะครับสิ่งที่เรามาเดินกับพระเจ้าแล้วเราอ่านพระคำของพระเจ้านั้นพระเจ้าเปิดตาเราคือเราจะเห็นสิ่งที่มันขัดขวางความสำเร็จ ว่าอะไรขวางอยู่แล้วเราจะแก้ยังไงได้บ้าง ดังนั้นไม่ว่าท่านจะเป็นนักธุรกิจท่านจะมีครอบครัวท่านจะเจอปัญหาความบาปของท่านเองที่ไม่รู้จะแก้อย่างไร พี่น้องลองอธิษฐานขอพระเจ้าดูสิครับประการที่สาม ไม่เพียงแค่เราจะเห็นวิธีการแก้ปัญหา เราจะเห็นสิ่งที่ขัดขวางนะครับเมื่อพระเจ้าเปิดตาใจเราเราสามารถป้องกันสิ่งที่จะมาโจมตีเราได้ด้วย นะครับ เรื่องราวตอนนี้อยู่ในเรื่องราวของในหนึ่งพงกษัตริย์นะครับเป็นเรื่องราวของเอลิชานะครับซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะ กับกษัตริย์ของประเทศซีเรีย เอลิชานั้นมีคนใช้คนหนึ่งชื่อเกหาซี นะครับอยู่กันสองคนนะครับน้องหนิงน้องเนงน้องแกะอยู่งี้นะครับแต่ต้องต่อสู้กับซีเรีย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ในสมัยนั้นได้บันทึกว่า นะครับ กษัตริย์ซีเรียนะครับในสองพงกษัตริย์บทที่หกข้อสิบเอ็ดว่าพระราชาแห่งกษัตริย์ซีเรียไม่สบายพระทัยมากเพราะเรื่องนี้พระองค์จึงทรงเรียกข้าราชการมาตรัสว่าพวกท่านจะไม่บอก พวกท่านจะไม่บอกเราหรือว่าคนใดในพวกเราที่อยู่ในฝ่ายราชาอิสราเอล ข้าราชการคนหนึ่งทูลตอบลงว่าข้าแต่พระราชาเจ้านายข้าบาทไม่มีผู้ใดเจ้าข้าหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าในเวลานี้ทุกครั้งที่กษัตริย์ซีเรียนั้นจะโจมตี เมืองอิสราเอล เมืองอิสราเอลรู้แผนทุกครั้ง